You know I'm gonna get.
เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมคิวจดจ่อ Channel เราอยู่กันในเกม อาร์ โอ วี นะครับ อยู่กับฮีโร่อย่าง Ryoma นะฮะ เห็นว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ทาง อาร์ โอ วี ได้นะครับ ได้มีการอัปเดต ให้ฮีโร่อย่าง Ryoma เนี่ยเก่งขึ้น เออ หนึ่งเลย skill กระโดดเนี่ย สามารถกดใช้ได้แค่ทีเดียวนะครับ แต่เขาได้มีการปรับเปลี่ยนนะฮะ หากเรากดใช้ skill หนึ่งหรือ skill Reverse Slash ของ Ryoma เนี่ย โดนฮีโร่ศัตรูหรือ creep ไม่ว่าจะเป็น creep ป่าหรือ creep lane นะครับ จะเพิ่มการกระโดดได้อีกหนึ่ง step ซึ่งสำหรับผมผมนะ คิดว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ เหมือนเป็นการเพิ่มจังหวะให้ฮีโร่ Ryoma นะครับ อย่างการล้วงหรือการเข้าออกของ fight เนี่ยนะครับ คล่องแคล่วว่องไวขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับผม เออ ผมเลยลองหยิบมาเล่นดูนะครับ <laughs> เอาจริงๆนะฮีโร่ Ryoma เนี่ยผมซื้อมานานมากแล้ว แต่ไม่ได้เล่นเลยเนี่ยมันเป็นกระแสไง เลยลองจับมาทำคลิปดู เอาจริงๆผมเล่นไม่เป็นนะ
Nice things.
ถ้าเกิดว่าเล่นกากหรืออะไรเนี่ย <laughs> อย่าว่ากันเลยนะครับผม เอาล่ะ ผมบ้าไปเยอะละ เราไปรับชมคลิปที่ผมเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ ไปดูกัน โอ๊ย เอากระโดดวืดไม่พอยังสับวืดอีก ตายแล้ว แมตช์นี้ผมกดมาคนเดียวนะฮะ พี่วูดดี้กับพี่เจียวไม่อยู่
Do you not hear the ghosts?
An enemy has been defeated.
I am but a drifting shade.
อ้าว เจ้าแม็ก อืม ฟันแทง กิ้งหนึ่งที กระโดดอีกทีนึงเฉียดวืด เฮ้ย คิวเลนมา ฟิว เอาเลยมูลัด กระโดดไปหนึ่งที สับหัว กระโดดอีกทีนึง อืม เก็บแม็กไปได้นะครับผม จับจับอ้าววืด
An ally has been defeated.
<laughs> คิวเลนมาคิวเลนมา อ่ะ passive เรา passive skill เราขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปจัดการกับเจ้า
An enemy has been defeated.
คิวเลนในพุ่มขวาเนี่ย เราดูนะ ตัวหนึ่งที่สับเปียกระโดดอีกหนึ่งทีเก็บสกอร์ไปได้นะครับผม
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
กลางขบวนนะฮะ จะรอดไหมเนี่ยเซงกา เซงกาหรือเปล่า
I walk a lonely road.
ผมอ่านถูกหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ
Why can't I have nice things?
เราไปต่อเลือดคิซซี่เล็กๆน้อยๆดีกว่า กระโดดไปสับหัวหนึ่งทีแล้วก็ถอยนะ เราจบสกอร์เขาไม่ได้อยู่แล้วนะ ตอนนี้ damage เรายังไม่พอนะฮะ อ้าวเจ้าแม่กับลาวิลเราไปแล้วเนี่ย เราบอกเพื่อนสักหน่อยก็ดี นะฮะ
I walk a lonely road.
อ้าว อยู่นี่เองเหรอ สับไปทีนึง แทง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  กิ้ง ฟัน ฟัน สับหัวไปหนึ่งที โอ้โห คิวเลน shutdown ไปได้อะเสียดายมากเลยนะครับจังหวะนี้
Shut down. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
แม็กมันล็อกมูหลานมาแล้วนะ
Your tower has
ปาบ ไม่ทันนะครับผม อืมเอาตาย
executed.
เข้าป้อมใหญ่เหรอ ช่วงนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะ
But a drifting shade.
นี่ผมขอคีปเอ่อ มูหลาดแล้วนะครับ
I walk a lonely road.
เอาป้อมกันดีกว่า ฟัน ฟันปาบ กิ้งมืออีกแล้ว โอ้ ฮายาเตะจบสกอร์ได้นะ สวยนะจังหวะนี้ ไอ้แม็กมาแล้ว
Has destroyed a tower.
โอ้โห เดินยังติดหินอีก อ่ะ กระโดดเข้าไปแทงแทงแทง flicker สับหัว ฟันหนึ่งที่จบสกอร์ได้อย่างสวยงามครับผม
Your team has destroyed a tower.
Do you not hear the ghosts?
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เดี๋ยวเราเปิดมังกรให้มูลาดดีกว่า เอ้าแม็กล็อกอีกแล้ว ป้าบ
An ally has been defeated.
Wow!
Your tower has been destroyed.
ตีมังกรไปนะฮะ
Defeated.
เฮ้ย
Okay.
อ๋อได้เหรอ โอ้ รอดตัวไป นึกว่าจะเสียมังกรแล้ว
An enemy has been defeated.
Do you not hear the ghosts?
An ally has been defeated.
I've got a lot of blood on my hands.
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเจ้าเวเลส ไม่นะ มันเก็บเพื่อนเราไปได้อะ อืมอืมอืมเนี่ยจังหวะนี้ผมเห็นเพื่อนเดินลงมานะ เดินลงมาเติมนะ ผมเลยดึงเวเลสเข้าไว้ ยื้อไฟไว้ สับไปอีกหนึ่งที ปั๊บ อ่า มูลาจบสกอร์ไปได้นะ ตอนแรกผมก็จะถอยนั่นแหละ แต่ผมเห็นว่ามูลาเขาเดินลงมานะ เมื่อกี้ โอ้ย แม็ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายเอา เกือบออกมาก่อนนะ สับอีกทีนึง โอ้ นึกว่าจะตายไปซะแล้ว เอาขี่ไม่ตาย เราว่ากลับบ้านไปเติมเลือดก่อนดีกว่านะ
Do you not hear the ghosts?
I've got a lot of blood on my hands.
จังหวะนี้ผมต้องไปเติมเพื่อนนะ
Shut down.
มันเริ่มไม่ดีแล้ว มูหลาดโดนเก็บไป ต้องไปเติม damage ให้เพื่อนอะ สับแทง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 โดด หืมเป็นอารีนะครับที่จบสกอร์เวเดสไปได้ หูหูหูแรงแรง สวยเฮียเตะจังหวะนี้ เราถอยกันก่อนดีกว่านะ โอ๊ย ยิงมาจากไหนเนี่ย เอาเอาเอาแม็กล็อกอีกแล้ว เฮียเตะคนเดิมเลย ป้าบ <laughs> เหมือนว่าเขาล็อกมาแล้วป้อมยิงตายเองนะ ล็อกมาตายนะ ฟาร์มไปก่อนนะตอนนี้ ยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์ม เฮ้ย carry เหลือเลือดครึ่งหลอดเอง ไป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  มานี่มานี่มานี่ เอ้ยเจ๊เอ๋สับเข้าให้จังหวะนี้ครับผม เอ้าแล้วมูหลาไปเก็บคิวเลนได้นะฮะ โอ้โหกระโดดวืดอีกแล้วอ่ะผมชอบกระโดดวืดอะทุกคน แต่ไม่เป็นไรก็จบสกอร์ไปได้อย่างดีอะเอาป้อมเอาป้อมเอาป้อมเพื่อน
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Ally has been defeated.
อุ้ยโดนสตันน่ะโอ้โห พลาดเลย จังหวะนี้พลาดไปหน่อยนะเมื่อกี้ผมโดนสตันอ่ะ หืมเสียดายมาก ขอโทษเพื่อนหน่อยดีกว่า <laughs>
I've got a lot of blood on my hands.
เอาว่าไงจ๊ะ สวัสดีจ้ะ คิซี่ อืมกระโดดหนึ่งทีแล้วแทงแทงแทง ไอ้เจ้าแม็กล็อกผมอีกแล้วนะฮะ รอนะฮะ จังหวะนี้รอนะฮะ อืมมาแล้ว เพื่อนเราเยอะ อืมมาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ เฮ้ย เอะ โดนคิวเลนอีกแล้วทุกคน ฮายาเตะก็โดน ดีนะครับที่ฮายาเตะเขายังมีตายเกิด ตัดพ่อมาจังหวะนี้ ตุ้ม อ้าว คีปดันป้อมเขาอีกแล้วครับ หนึ่งป้อม ทำไมเขาปล่อยไอ้คีปดันป้อมแล้วนั่น
Do you not hear the ghosts?
เหมือนว่าทีมตรงข้ามเขาจะเอามังกรนะฮะ เฮ้ย เราต้องไปช่วย เราต้องไปช่วย เฮ้ย เวเลส อือหือ เขามาดักผมไว้อะ อ๋อแต่อาลี่ยังเก็บแม็กไปได้นะครับผม อ๋อ มูหลาดสั่งรวมแล้ว
Do you not hear the ghosts?
อ้าว คิซี่เขาเก็บมูหลาดทีมเราไปได้นะ อุ้ย เวเลสอีกอะ อีกแล้วอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
อ้าว คิวเลียมเขาเก็บไอรี่ไปได้นะ ถอยดีก่อนดีกว่าจังหวะนี้ เดี๋ยวทีมเขาจะมาเติมนะฮะ
An ally has been defeated.
อ้าว เกิดการกดยอมแพ้เกิดขึ้นนะ ไม่ยอม เราไม่ยอม สงครามยังไม่จบเพื่อนอย่าเพิ่งนับศพทหารสิ
Do you not hear the ghosts? Why can't I have nice things?
Do you not hear the ghosts?
Retreat! An enemy has been defeated.
เนี่ยผมไม่รู้เป็นอะไรกับ skill กระโดดสักทีเนี่ย กระโดดวืดทุกทีเลย อุ้ยผมตายนะครับจังหวะนี้ แต่เหมือนว่า fight ที่เรา fight กันเมื่อกี้นะ ทีมผมเป็นฝ่ายได้เปรียบนะครับ เอ้านั่นไง คีซี่ตาย ตายหมดห้าตัวแล้วนี่ ขึ้นบ้านเลยเพื่อน Let's go เราต้องเอาชัยชนะมาให้ได้นะ อ่ะ เพื่อนเราคงจบบ้านไปได้แล้วแหละ เอาละเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ หากคุณผู้ชม
Nice.
ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมจดจ่อ Channel ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย